เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มาอยู่ในเกมคืนหลอนซ่อนทาง Night Drive นะครับผมเกมนี้เป็นเกมคนไทยมั้ยดูสิขนาดชื่ออำเภอเนี่ยอำเภออุ้มผางปะ อำเภออยู่จังหวัดไหนผมก็ไม่รู้หรอกนะแต่ว่าเหมือนเราจะได้ไปขับรถตอนกลางคืน ในถนนเส้นนี้มั้งมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราขับรถกันเลยดีกว่า ผมก็เพิ่งมาเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกอีกแล้ว วัดอะไรวะน่ะ ได้ speed เหรอ <laughs> มา กด ESC สู่ skip โอเคเรายังไม่ ESC
ผมไม่เคยคิดเลยว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิต เกือบเที่ยงคืนแล้ว ผมติดอยู่บนถนนที่ดูไม่มีวันสิ้นสุด ขับรถไปเรื่อยๆซ้ำไปซ้ำมาเป็นชั่วโมงโดยไม่เห็นทางออก ความแปลกเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคืนผ่านไปเงาลึกลับแวบไปแวบมา เสียงกระซิบชวนขนลุก และร่างบางตัวที่มีตาเรืองแสงสีแดง ผมนึกถึงตำนานเก่าที่เคยได้ยินมาว่า ถ้าเห็นอะไรแปลกๆให้เลี้ยวซ้ายไปที่ศาลม้าลาย และผมก็เจอป้ายม้าลายเลยเลี้ยวซ้ายไปตามทางลูกรังที่คดเคี้ยวผ่านป่า ทางนั้นพาผมไปเจอกับลานโล่ที่มีศาลไม้ และมีรูปปั้นม้าลายหลายตัวตั้งเป็นเครื่องบูชา พอผมผ่านศาลนั้นไปรู้สึกเหมือนมีลมศักดิ์สิทธิ์พัดมา และก่อนที่ผมจะรู้ตัว เวลาที่เริ่มต้นไปข้างหน้าทำให้วงจรที่วนซ้ำไปนั้นหยุดชะงักไปนิดหน่อย ถ้าผมขับไปจนพระอาทิตย์ขึ้นตอน7 โมงเช้าผมรู้ว่าผมต้องรอด
อ่ะฮะ อันนี้คือ ไปได้ยังอ่ะ ไปได้แล้วเหรอ โอ้มันบอกว่าให้ขับรถจนถึง7 โมงเช้าอ่ะ อันนี้คือเราหันซ้ายหันขวาได้เลยเนี่ยโอ้โห ชิบหายแล้วขับรถตอนกลางคืนนี่ผมไม่ชอบเลยนะถึงผมจะไม่ ขับรถยนต์ไม่เป็นก็เถอะแต่ว่าขับรถเครื่องตอนกลางคืนมันก็น่ากลัวอยู่ดี ถนนนี้มันโคตรเปี่ยวเลย เฮ้ยเราต้องขับเลนซ้ายด้วยเพื่อความแบบ เป็นคนไทยหน่อยเราต้องขับเลนซ้าย เฮ้ยทำไมมีหมอกวะต้อง อันนี้คือผมยังไม่เจออะไรนะ แต่ก็อยากเจอผมก็ไม่อยากเจอหรอกจะขับตกทางแล้วเนี่ยมึงขับดีๆหน่อยดิ เดี๋ยว เฮ้ยแต่รถเรามีพาด้วยใช่พามะ ระวังนะ ผมเจอศาลา เฮ้ย ผมไม่ควรหยุดว่ะผมไม่กล้าหยุดอ่ะ มีป้ายด้วยโอ้โห ดูแบบมีความเป็นไทยนะมีโฆษณาแบบติด ไวนิลติดข้างทางด้วยขายทุเรียน ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบกินทุเรียนนะ โอ้โหเดี๋ยวขับเบาๆขับเบาๆโอ้ยโหนั่นไง เจ็บตัวมั้ยเนี่ย อันนี้ผมยังไม่เจออะไรเลยนะเนี่ยผมขับมากี่โมงแล้วเนี่ย อันนี้คือ มันบอกให้ขับถึง7 โมงเช้าป้าตายฮาละห่วงจอดพัก แล้วผมต้องแบบว่า แล้วเมื่อไหร่มันจะ6-7 โมงเนี่ยผมต้องขับอีกนานแค่ไหนเนี่ยมีใครรู้บ้าง อันนี้ผมกำลังมองซ้ายมองขวาอยู่อะ เลี้ยวซ้าย ไปไหนอะ อ้าว เดี๋ยวมองไม่เห็นโอ๊ย วัด อ้าวผมกลับมาอยู่ที่เดิมเฉยเลย อ๋อผมจำได้แล้วถ้ามันเจออะไรผิดปกติอ่ะมันบอกให้เลี้ยวซ้ายใช่ไหม ผมก็ลืมไป เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อันนี้คือเราต้องแบบว่าไปเรื่อยๆถ้าเราไม่เจออะไรผิดปกติมันก็ต้องไปเลี้ยวขวาดิ เมื่อกี้นี่เหมือนจะไม่เจอผมไม่เจออะไรเลยนะ มันเล่นคล้ายๆ The Exit ปัดที่แบบว่าถ้าเราเจออะไรผิดปกติให้แบบว่าทำนู่นทำนี่อ่ะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูก็ไปลองดูได้นะ แต่ผมยังไม่เจออะไรจริงๆเลยนะเนี่ย แต่7 โมงนี่มันใช้เวลานานเท่าไหร่วะเนี่ยผมอยากจะรู้จริงเกมเนี้ย จะเล่นถึงชั่วโมงปะเนี่ย โถจะหมอกหนามากเลยเนี่ย หมอกหรือควัน <laughs> หมอกหรือควันเนี่ย โอ้ยผมต้องมองดูศาลาแล้วมันมีตัวอะไรอยู่วะ เห็นไหมไม่เห็นนะ แล้วผมต้องสังเกตป้ายอะไรแบบว่า ไอ้ข้างๆนี้มันคือแบบมันไม่มีคนนั่งนะเนี่ยดูดิ ถ้าผมหันไปเจออะไรนี่ผมคงจะตกใจอ่ะ บอกเลย โอ้ยไอ้ตรงนี้ไอ้โค้งนี้มัน <laughs> ชนตลอดเลยเดี๋ยวใจเย็น ค่อยๆขับ เฮ้ยมันมีกระจก ขวาด้วยเนี่ยโอเคเอาไว้ดูได้ ระวังคุณยายสปีดนะเผื่อมันวิ่งไล่ผมยังไม่เจออะไรจริงๆนะเนี่ย หรือว่าผมตาถั่ววะ โอเคผมไปขวานะคราวนี้ เพราะผมไม่เจออะไรเลย turn left โอเคเรา turn right โอ้โหอุโมงค์ผมไม่ชอบเลยว่ะชิบหายแล้ว เมียว เฮ้ยผ่าน เห็นเวลาตรงนี้ป่ะคือถ้ามันแบบว่าเราดูว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าแล้วเราเดาถูกอ่ะมันก็จะนับเวลาขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่าเรา เดาเวลาผิด เฮ้ยถ้าสมมติว่าเราไม่เห็นเราเจออะไรผิดปกติอ่ะเฮ้ยพูดอะไรของกูเนี่ยเอาใหม่ดิคือถ้าสมมติว่าเราเจออะไรผิดปกติให้เลี้ยวซ้ายแต่ถ้าเราไม่เจอเลี้ยวขวามันก็จะผ่านนับเวลาขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้โอเคผมเก็ตแล้ว เฮ้ยอะไรวะนะเดี๋ยวเมื่อกี้แรงแดงวะผมเห็นนั่นน่ะ ใช่ป่าวะ ชิบหายขับรถเซละไป แล้วผมก็ไม่ใช่คนตาดีอะไรด้วยไงประเด็นเนี่ย <laughs> ผมไม่ใช่คนตาดีนะ มองอะไรไม่ค่อยเห็นหรอกติดรูปนรกอะไรของเขากันเนี่ยโอ้ยให้ตายเหอะขับรถอะไร ดูสิ โคตรชิวอะ โอ้ยเดี๋ยวไม่ชิวแล้วไม่ชิวแล้วขับไปไหนเนี่ย ไป ผมตอนนี้ผมกำลังพยายามสังเกตมองหาอะไรอยู่ ไอ้ตาแดงๆนั่นใช่ป่าวะหรือผมคิดไปเองวะ ผมไม่รู้อะ ไม่รู้ว่าเป็นฉากหรือเปล่าไง ศาลาง่วงจอดพัก โอเคป้ายไวนิลนี่คือ ซีบราชาย มันคือศาลเจ้าม้าลายเหรอ ผมไม่เจออะไรจริงนะ เฮ้ยแต่ผมไม่ชัวร์ว่ะละผมว่าผมเจอนะ ผมไม่รู้ว่าไอ้ตาแดงนั่นใช่ป่ะลองไปด้วย ปึ้งตื้อดึงดึงตื้อดึง อ้าวผมผิด อ๋อแสดงว่าไม่ใช่เหรอแสดงว่าเมื่อกี้ผมไม่เจออะไรจริงๆโอเค ในเนี้ยผมจะเห็นไอ้แดงๆอยู่ตรงเนี้ย ไหนขอดูอีกรอบสิ ไม่เจอเหรอเอ้าไปไหนวะคืออะไรวะ งงว่ะ โอเค ผมคงจะตาฝาดไปเองแล้วมั้ง โอ้ยผมต้องวนอีกกี่รอบวะเนี่ย <laughs> ให้ตาย ผมอยากจะผ่านจังเลยขับรถติดลูปอยู่อย่างนี้เรื่อยๆจนกว่า จะแบบว่า เราจะรู้จุดผิดสังเกตแล้วเราก็เข้าทางให้มันถูกต้อง มีกระจกมองหลัง โอเคศาลานี้ก็คงไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับ ถ้าผมเจออะไรเดี๋ยวผมค่อยแบบว่าตัดไปถึงตอนนั้นดีไหม โอเคผมว่าน่าจะเอาแบบนั้นแหละเดี๋ยวรอดูดีกว่า คือผมหวังว่ามันจะไม่มีแบบว่าตัวอะไรมานั่งข้างๆแล้วก็กรี๊ดใส่หน้านะผมไม่ชอบเสียงดังซะด้วย <laughs> ไม่เอาแบบว่าไอ้เฟรดดี้อ่ะ <laughs> มันไม่ได้กลัวหรอกมันตกใจ ให้ตายเถอะ โอเคมาเอาใหม่ คราวนี้ผมต้องดูดีๆแล้วเมื่อกี้มันเหมือนจะมีนะแต่ว่าผมไม่ได้สังเกตหรือมัวแต่คุยจนแบบไม่ได้ดูทางไงก็ไม่รู้แล้วเราไปติดลูปแบบนี้ได้ยังไงวะผมไม่เข้าใจจริง อยู่ที่บ้านอำเภออุ้มผางเหรอ มันมีอะไรแบบนี้อยู่ที่นั่นด้วยเหรอ หรือว่ามันอาจจะเป็นเรื่องแต่งไง แบบลูปไงเอ้ยผมเจอใช่ป่ะนะเอ้ยเมื่อกี้ ใช่ป่ะวะเมื่อกี้เนี่ย ใช่ป่ะ เหมือนเป็นคนยืนอะ หรือมันเป็นแค่กิ่งไม้วะผมอาจจะหลอน โอเคผมไม่รู้แหละคอยดูที่ศาลามีไหมเอ้ยขับชนศาลา <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นและไอ้เกมนี้มันมีแบบสิ่งที่ผิดปกติอยู่กี่อย่างกันแน่เนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันผมก็เพิ่งมาเล่น ถามใครผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจุดผิดปกติอะไรบางอย่างมันจะเด่นชัดเหมือน The Exit หรือเปล่าไงจริงๆถ้าเจอมันไม่เป็นไรหรอกแต่แค่แบบว่าอย่าเอาเสียงซ้ำ jump scare มาใส่หน้าก็พอ <laughs> มันตกใจนะ ผมว่าผมมั่นใจว่าผมเจอว่ะผมไปขวาเอ้ยไปซ้ายดีกว่า หรือว่าผมอาจจะตาฝาดไปอีกแล้วตา <laughs> โอ้ย เออ ผมถูกจริงด้วย โอเคตี 2แล้วผมต้องผ่านคืนนี้ไปให้ได้จนถึง7 โมงมันขับรถจนถึง7 โมงเลยเหรอ ปกติมันต้อง6 โมงไม่ใช่เหรอวะ7 โมงเฉย มันไม่มีอะไรแบบว่าเด่นๆชัดๆหน่อยเลยขอเจอแบบตัวเป็นอะโผล่มาข้างหน้าก็ได้หรือว่าวิ่งตามหลังเหมือนยายสปีดเมื่อกี้ก็ได้ อันนี้ผมแบบมันดูยากไง <laughs> ให้ตายเหอะ นั่นอะอ๋อผมว่ามันเป็นแค่ฉากเฉยแน่เลย ผมว่า โอเคผมว่าผมอันนั้นน่าจะมีอยู่แล้ว ผมว่ามันมีอยู่แล้ว ผมคงจะหลอดไปเองอะ หมอกนี่ก็หนาซะจริงเลย มันเหมือนไม่ใช่หมอกอะมันเหมือนแบบใครมันจุดไฟแล้วแบบควันมัน <laughs> เพิ่งดับไฟแล้วควันมันก็พวยพุ่งขึ้นมา ศาลานี่มีปะ ไม่มี มันมีอะไรผิดปกติมากกว่านี้ไหมโอ้จะตกข้างทางเลย ผมพยายามหาอยู่ ขับรถแบบคนเดียวเหงาๆนี่มันก็น่ากลัวนะตอนกลางคืนอ่ะยิ่งเป็นชนบทนะ อ้าวเมื่อกี้มีเหรอชิบหายแล้วโอ้ยเอาละ <laughs> เวแล้ว ยังไม่เจออะไรเลยเฮ้ยผมไม่เจออะไรเลย อยากเจอผีอะครับ โผล่หน้าออกมาหน่อย ผมกำลังมองหาอยู่ แต่ผมสังเกตไอ้ป้ายเมื่อกี้นี่คือมันเป็นป้ายมันเคยมีหรือเปล่าผมว่ามันไม่เคยมีนะไอ้ป้ายแบบนั้นอะเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ป้ายที่แบบย้อนกลับเมื่อกี้อะ หรือผมตาถั่วอีกแล้วเฮ้ยนี่ยังไงนี่ไงนี่ไงอะไรอะ โอ้ช้างโอ้โหกูชนช้างชิบหายแล้วโอ้ไม่อ้าว What เมื่อกี้ อันนี้เสียงช้างหรือเปล่า เมื่อกี้ผมขับชนช้างให้ตายเหอะเป็นไรเปล่าวะโหเอ้ยแต่เมื่อกี้เนี่ยคือรู้แน่ๆว่า <laughs> ผิดปกติ เราก็ต้อง โอ้ my god ช้างเอราวัณโอ้ย เดี๋ยวขับหนีปะเนี่ยมันไล่เราปะ ฮะ อันนี้เจอแล้วอันนี้ผมเจอแล้วผมว่าอันนี้ต้องเลี้ยวซ้ายแล้วโอ้โหเอ้ย ผมนึกว่าช้างหงสาวดีเมื่อกี้เนี่ย ช้างในก้านกล้วยของฝั่งพม่า ถ้าใครเคยดู ตกใจอะไรไม่ตกใจตกใจเสียงช้าง โอเคขอบคุณมากเลยโอ้ my god มันมีป้ายผมน่าตาฝาดไปเองแหละโทษทีอย่างน้อยเราก็เจออะไรที่มันเป็นๆแล้วเมื่อกี้เนี่ย เป็นช้าง แล้วรอบนี้เราจะเจออะไรไหม ขอแค่มันมีอ่ะก็พออ่ะคือผมจะได้ผ่านไงประเด็นคือถ้ามันแอบแอบซ่อนๆอ่ะ <laughs> มันไม่รู้นะ มันต้องมองเห็นนะ ถ้าไม่เห็นไม่รู้จริงนะเนี่ย เมื่อกี้นี่รถเกือบคว่ำ นี่ไงเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ อะไรอะ ทำไมรถดังอะ What อะไรอะ อะไร ไม่เจออะไรเลย โอ้ ทำไมหน้าจอขาว อะไร What รถเสียหลักโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยใครมันทุบรถกูวะ หยุดเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวอะไรไล่หลังผมปะเห็นปะ ใครมันชน อ๋อมันมีคนมาชนรถ โอ้ มึงอย่ามาชนท้ายกูได้ไหมเฮ้ย มันน่ารำคาญอ่ะ โอ้ย มัน <laughs> เลี้ยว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 เลย <laughs> ผมเลิกไล่ก็ได้แล้ว อะไรวะ ผีชนท้ายเหรอ โอเคไปต่อ ว่าแต่บอกว่ามันมี ending หลาย ending เหรอวะแล้วมัน ending มันจะเป็นยังไงผมไม่เข้าใจ คือ มันไม่ได้แค่ว่าแบบผ่าน7 โมงเช้าแล้วมันก็จะจบเลยเหรอมันมีหลาย ending นะ ไม่ชัวร์เหมือนกันนะเดี๋ยวรอดูรอตอนได้จบก็ได้ ผมมองหาอยู่ สิ่งที่ผิดปกติ แต่ เหมือนไม่เจออะไรปะรอบนี้ ไม่รู้ว่ามันจะโผล่มาตรงไหนบ้างไงประเด็นเนี่ยเงียบจังเลยอะผมไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ย แต่ว่าศาลาเมื่อกี้นี่ไฟมันดับอยู่แล้วเปล่าวะ ใช่ปะเฮ้ยไฟมันดับอยู่แล้วเปล่าวะ ผมว่ารอบนี้มันปกติอะผมไม่เจออะไรเลยอะ ไปเราไปทางนี้กันเถอะผมว่าผมไม่เจอ หรือผมตาถั่วอีกแล้วไหนดูสิ ผมมาถึงตี 3แล้วเนี่ยโอเคเมื่อกี้ไม่มีอะไรจริงๆไฟมันดับอยู่แล้วไปเถอะ ตึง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 ยัง มีอะไรที่แบบว่านอกเหนือ จากไอ้พวกช้างไอ้รถเมื่อกี้ไหม ไอ้ผีเมื่อกี้ที่มันขับรถชนหลังนี่นับเป็นผีไหม ก็อาจจะนับได้ ไอ้ช้างนั่นก็เหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ดูแบบดูเป็นเหมือนผีที่น่ากลัว มันก็แค่แบบมาทำอะไรก็ไม่รู้อะ ศาลานี่ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย มันจะมีคนอยู่บนศาลาบ้างปะรอบนี้ไม่เจออะไรอีกแล้ว หรือตาถ่วยอะไรวะ อาจจะยืนอยู่บนแบบอยู่บนเขาก็ได้ใครจะไปรู้ถ้ามันไม่เจออะไรแบบบ่อยเยอะๆมันก็จะดูจืดไปหน่อยคลิปนี้อะดิ <laughs> มาเยอะๆเลยจัดมาดิขอแบบ เบิ่มๆอ่ะไม่เจอไป เรื่องผมตาถ่วยแล้ว ผมว่าผมไม่เจออะไร ผมก็แบบกลัวแบบมัน <laughs> ไม่อยากกลับไปเริ่มต้นใหม่ไงเพราะกลับไปถึงเที่ยงคืนมันก็แบบนานเกินไปอีกเนี่ยเจอไหมใช่ปะ โอ้โหเมื่อกี้มีเหรอโอ้ my god หรือว่าเราแบบว่าเราต้องดูซ้ายดูขวาแบบว่า เวลาเราขับผ่านอะไรเราจะได้มองเห็นเนี่ยแบบเนี้ยมองซ้ายมองขวาแล้วก็โอ๊ยมองถนน <laughs> มองถนนก่อน <laughs> มองถนนก่อน ให้ตายเถอะ เอาเป็นว่าแบบว่าเราต้องลองพยายามมองด้านข้างให้ไม่มากๆอ่ะไม่งั้นเราอาจจะไม่เจอเราอาจจะพลาดสิ่งที่แบบว่ามันต้องการที่จะโผล่ออกมาให้เราเห็นก็ได้ แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้น มัน <laughs> ก็ต้องมาดูทุกรอบอีก เอา ขับรถอะไรเนี่ย อย่าหาคนอื่นขับไปด้วยนะเนี่ย ถ้า <laughs> ขับรถอย่างนี้ แต่ก็อยากจะมีคนมายืนคนมาเป็นนั่งเป็นเพื่อนเราเหมือนกันนะที่มันเป็นคนนะไม่ใช่ผี <laughs> ขอร้องเลย ตอนนี้ก็ตี 2แล้วตอนนี้ผมก็ยังไม่เจออะไรนะเนี่ย แต่ผมตอนเมื่อกี้ผมผ่านไปถึงตี 3ได้โคตรโชคดีอ่ะ เพราะว่ามันเด่นชัดไงแต่นี่คือ มันเป็นแบบหลบซ่อนหรือเปล่าว่ามันหลบอยู่ไหนวะโอ้ยขับตกเอาชิบหายแล้วเอา ไอชิบหายเอ้ยขับรถตก จะรู้เลยนี่แหละฉากจบ จะบ้า เมื่อกี้นี้นับเป็นฉากจบนะเนี่ย ดูดิ อ๋อ นี่ไงผมเจอแล้วเนี่ย อันนี้คือเหตุการณ์ผิดปกติที่จะมีทั้งหมดส่วนนี้ ใครหัวเราะ ถูกตบปาก <laughs> อันนี้คือหนึ่งในฉากจบ ถือขับรถ ตกข้างทางมี3ฉากจบนะหยุดหัวเราะได้แล้วเฮ้ย มันมีอะไรนะครับสรุปมันมีทั้งหมดโอ้โหมีเยอะอย่างกันนะเนี่ยอันนี้คือ1 Dancing Man <laughs> อันนี้ช้างอันนี้คือคริสตินวัด อะไรคือคริสตินวะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ไม่นับ ฉากจบอะไรเมื่อกี้ เราไม่ต้องการแบบนี้ เฮ้ยอะไรอะ เวิร์ดช้างตาย ใช่ช้างที่กูชนเมื่อกี้ป่าวะ ขอโทษ <laughs> ไม่น่าใช่มั้งคนละตัว แต่ผมได้ยินเสียงแล้ว มันมาแล้ว นั่นมันตัวอะไร นั่นมันตัวอะไรเอาจริงเอา โอ้ยโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวกูอยู่บนราคากูเหรอกอรับยา ไอ้กอรับ มึงทำอะไร มึงจะมาทุบรถมันน่ารำคาญ แล้ววิ่งเร็วด้วยนะ โอ้ยโอ้ยรถคว่ำยากูไม่อยากรถคว่ำโอเคตายสักที อะไรวะน่ะ เฮ้ยกลับไปอยู่ในเรื่อง ใหม่อะ โอเคผมเจอแล้วมันไล่เรา วิ่งเร็วด้วยไงโอ้มีดักหน้าอีกมีกี่ตัวเนี่ยเฮ้ยโอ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 ้ย มึงหยุดก่อน กูจะเข้าไปกูจะเลี้ยวซ้ายแล้วปล่อยกูโอ้ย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  พอ ขอร้องเลย ไอ้กอลัมนี่มันไม่ได้มาตัวเดียว โอ้ย <laughs> ผมติดอยู่นี่นานแล้วให้ผมผ่านเถอะอย่างน้อยขออะไรที่มันเป็นตัวเป็นตนอะแบบเมื่อกี้ก็ได้ไม่ใช่แบบ <laughs> ถ้ามันหลบซ่อนๆนี่ผมหาไม่ค่อยเจอไง ถ้ามันเด่นชัดแบบเมื่อกี้เนี่ยคือผมผ่านแน่นอนแหละ โอ้ยให้ตายเถอะมาดูดิผมตีสองนะผมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วกว่าจะมาเจอไอ้กอลัมเมื่อกี้นะ <laughs> อะไรกันไม่รู้ เฮ้ยผมเจอใครมันเดิน moonwalk อยู่ข้างบนวะนะ ผมเจอแล้วอันนี้มีอันนี้นับ แต่ว่าอย่าลงมานะ <laughs> อยู่บนนั้นแหละ <laughs> รอบนี้มีตีสองแล้วเว้ย โอเค คราวนี้ผมก็เริ่มจะรู้ตำแหน่งของไอ้พวกที่มันชอบยืนอยู่บนหน้าผาแล้ว ผมจะจำไว้จะได้ดูถูก เฮ้ยผมเจอเมื่อกี้นี่อะไรอ่ะผมเจอไอ้เรืองแสงตาเรืองแสงเมื่อกี้ใช่แน่ๆเมื่อกี้ผิดปกติแน่ๆโอเคผมเลี้ยวซ้ายเลยผมไม่รอรีแล้ว <laughs> ไปเลยจะได้ตีสี่นาที ไม่ใช่แบบว่ายิ่งเวลาแบบใกล้จะ6 โมง ปีศาจผีอะไรมันก็จะเริ่มแบบ น่ากลัวยิ่งขึ้น ประเด็นคือมันไม่ได้ทำเราตายแบบ ตีเราตายนะมันคือมันพยายามจะผลักรถเราออกจากถนนเว้ย มันจะทำให้เรารถคว่ำ <laughs> ไอ้พวกเนี้ยโอ้โหแบบที่ผมคว่ำเองเมื่อกี้ <laughs> อันนั้นผมคว่ำเองไงไม่มีตัวอะไรทำหรือว่ามันจะมีตัวอะไรเกาะอยู่บนป้ายเปล่าวะ บางทีอาจจะมีตัวอะไรเกาะอยู่บนป้ายแต่ผมไม่ได้สังเกตก็ได้นะใครจะไปรู้ ถึงถ้าผมเจออะไรแบบที่มันแบบผิดปกติผมคงไม่เห็นแล้วล่ะ <laughs> โอเคงั้นผมเลี้ยวขวานะรอบเนี้ย ถ้ามันตีเที่ยงคืนอีกนี้ <laughs> ผมจะร้องเลยอะ <laughs> อย่านะขอร้องแหละ รอบนี้จงไม่มีอะไรรอบนี้จงไม่มีอะไร โอ้โหจบละ เฮ้ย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 อะไรอะ ผมว่าคุณยาย speed แน่เลยชิบหายแล้วเมื่อกี้เนี่ย คุณยายจะมาเดินกลางถนนกลางคืนบ้าเปล่าเมื่อกี้เนี่ย ใช่เลย โอ้โหนั่นไงมันไล่แล้วผมได้ยินเสียง ตัดแต่นะโอ้โหวิ่งเร็วด้วยไงโอ้โหคุณยายใจเย็นไอ้เชี่ยบ้าโอ้ไอ้เจ้ารถกูควับ โอ้ใจแบบโอ้โหโอ้โห ตีมันเลยนะคุณยายใจเย็นโอ้ยฮะโอเคหายไปแล้ว ว่าแล้วมันต้องไม่ใช่คุณยายธรรมดา แหม เพิ่งจะตีหนึ่งเอง ใจเย็นดิโอ้โหเอ้ย เดี๋ยวว่าผมมันน่าจะไล่อีกตรงผ่านไปตรงนี้ได้ไงไหมอะ โอ้โหครับมึงก็วิ่งเร็วชิบหายเลยโห speed ขนาดนี้ไปแข่งแบบระดับทีมชาติชนะเลยนะเนี่ยฮะ ก็ไปแข่งระดับโลกอะ โอ้ยพอ โอเคหยุดไล่แล้ว เดี๋ยวก็ล่ำทีเดี๋ยวก็คุณยายที มีแต่ตัวติด speed ทั้งนั้นพวกนี้ วิ่งเร็วกว่ารถอีก หรือว่ารถมันช้าเองอะ ไม่ศาลาเนี่ยมันคือมันจะสว่างตลอดเลยไหม ปกติมันไม่สว่างนะ ปกติมันมืดนะ ปกติมันมืดนะ ไอศาลาเมื่อกี้ผมว่ามันมืดนะศาลา ศาลาที่สองอ่ะมันมืด ไม่รู้ใช่นั้นป่ะหรือว่าผมอาจจะ คิดไปเองก็ได้อาจจะไปเจอตัวอื่นแต่ว่าผมฟุกได้เฉยๆก็ได้ใครจะไปรู้เมื่อกี้ แต่ว่าเฮ้ยนี่ไงผมเจอแล้วอะไรอะชิบหายแล้วเมื่อกี้นี่มันอะไรวะตัวใหญ่ชิบหาย ใช่เลยเมื่อกี้นี่ใช่เลย ว่ามันต้องวิ่งไล่เราแน่ มันเหมือนเป็น ตัวใหญ่ๆ โอ้ my god โอ้ my god ผมว่ามันเดี๋ยวมันไล่เราแน่ถ้าเล่นเกมนี้ไม่จบก็ขออภัยนะ มันอาจจะแบบว่า ตกรถคว่ำไป2รอบซะก่อนอะไรแบบนี้แต่เมื่อกี้ผมมั่นใจเลยว่าผมเจอ นี่ไงเนี่ย อ้าวหายไปแล้วมันเหมือนคน ตัวสูงๆแล้วก็เดินบนข้างถนน มันคืออะไรวะ อยากจะรู้จริง แต่ถ้าเราชนมันรถเราจะคว่ำไหม อย่าไปชนเลย เนี่ยศาลาเนี่ยมันปกติไฟมันจะดับเว้ยโอเค มันจะดับ แต่ถ้าไฟไหนมัน วันนี้คือดีมันสว่างอ่ะอันนั้นอ่ะคือผิดปกติ รอบนี้เรารู้แล้ว รอบนี้เรารู้แล้วว่าผิดปกติเราก็เลี้ยวซ้ายซะแค่นั้น ผมว่ารอบนี้ผมไม่เจออะไรผิดปกตินะ ถ้าไม่งั้นผมก็อาจจะตาฝาดไปแค่ โอ้ my god โอ้โห เป็ดไอชิบหาย ผมเจอเป็ด โอ้อย่าไล่เรานะมีสิทธิ์ความสูงนะเมื่อกี้ โอ้โหเสียง โอ้โห เดินเป็นแบบไททันเลยโอ้ยอย่าหยุดรถอย่าหยุดรถอย่าหยุดรถ ไปต่อไปต่อ ถ้ามันไล่จริงๆนะโอกาสรอดน้อยมากอะ ขาก็ยาว ใครจะหนีทันล่ะ แต่ปกติก็หนีไม่ทันอยู่แล้วใครไม่รู้ชอบมาชน โอ้โห โคลอสซอสไททัน ไม่ได้เป็นตัวเล็กกว่าดิมันเป็น น่า <laughs> จะเป็นแค่ไททันธรรมดาถ้ามันจะเป็นไททันนะ โอ้ ฮะผมได้ยินเสียงเดิน เฮ้ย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 มันขวางทางกูนะเนี่ย โอ้โหเชี่ยแหละ โอ้ย เดินอะไรกลางถนนนะฮะ ไม่มีใครบอกเลยว่าห้ามเดินกลางถนนนะฮะ มันขวางทางคนเนี่ยอ๋อมันเปิดวิทยุได้นี่ อย่าไปเปิดเลย <laughs> กลัวลิขสิทธิ์ เฮ้ยอะไรบนศาลา โอ้ชิบหายเอ้ยมีคนนั่งชิบไปแล้วไม่อยู่แล้ว อย่าไล่นะฮะ ขนลุกเลยเมื่อกี้ รีบไปเลยรีบไปเลยอย่าตามมานะ อย่ามาตึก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 นะ ขอร้องเลย เฮ้ยใครกระซิบข้างหูเฮ้ยไป โอ้ ไอ้เหี้ยโอ้ โอเคผมคว่ำไป2 รอบแล้ว <laughs> โอ้ยตายแล้วผมเจออะไรไปบ้างเนี่ย เจอตัวนี้เองเปรตาให้ตายเถอะโอเค ผมพอก่อนดีกว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแล้วผมถ้าใครอยากให้ผมทำต่อก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะ <laughs> ผมพอก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะคลิปมันจะนานเกินไป สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนไว้เจอกันครับผม